และนี่คือหนึ่งปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับเจ้าของกิจการ SME หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะครับก็คือทำอยู่คนเดียวเหนื่อยอยู่คนเดียวตอบแชทเองแพ็คของเองทำคอนเทนต์เองอัดคลิปเองหยุดไม่ได้ลาไม่ได้ไม่มีเวลาพักผ่อนโค้ชบีบอกเลยนะครับตอนแรกๆคุณอาจจะพอรับได้ครับแต่สุดท้ายมันจะกลายเป็นคอขวดของธุรกิจคุณเองครับเพราะคุณจะโตยอดไม่ได้ทำไมโค้ชบีรู้โค้ชบีเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนครับเมื่อ2ปีที่แล้วครับทุกอย่างรอการตัดสินใจจากเราหมดครับเรามีลูกน้องลูกน้องก็แบ่งเบาภาระเราไม่ได้มากครับเพราะทุกอย่างรอการตัดสินใจของเราใช้ตัวเราเองนี่แหละครับเป็นระบบเราไม่มีระบบบริหารจัดการอะไรทั้งสิ้นนอกจากตัวเราครับปัญหาก็คือเราเหนื่อยเองอยู่คนเดียวไม่มีเวลาพักผ่อนพาลูกไปเที่ยวยังไม่มีเวลาเลยครับถ้าเกิดคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ที่มีอาการประมาณนี้อยู่นะครับโค้ชบีแนะนำอย่างนี้เลยนะครับว่าคุณต้องรีบสร้างระบบบริหารจัดการรองรับโดยด่วนเลยนะครับซึ่งโค้ชบีได้คิดออกมาแล้วครับโค้ชบีใช้ประสบการณ์นะครับในการสร้างระบบในการบริหารจัดการธุรกิจครับแล้วต่อยอดออกมาเป็นคอร์ส100 ล้านนะครับชื่อคอร์สนะครับว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นยอดขายยังไงให้ได้100 ล้านต่อปีนะครับซึ่งหัวใจของคอร์สนี้นะครับนั่นก็คือการสร้างระบบบริหารจัดการของธุรกิจเราครับให้เรามีระบบและมีทีมทำงานคอยช่วยเหลือเราครับคุณคิดดูนะครับว่าคุณจะมียอดขาย100 ล้านได้ยังไงถ้าตัวคุณยังทำอยู่คนเดียวบางคนอาจจะฟังว่ายอดขาย100 ล้านต่อปีนั้นเนี่ยมันอาจจะดูไกลเกินไปแต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณจะมียอดขาย100 ล้านต่อปีนั้นเนี่ยคุณขายให้ได้ยอดแค่ 270,000 กว่าบาทต่อวันเท่านั้นเองนะครับคุณก็จะได้ยอดขาย100 ล้านต่อปีแล้วซึ่งในคอร์สนี้มีวิธีการสอนทำการตลาดให้คุณขายได้ 270,000 บาทต่อวันหรือ100 ล้านต่อปีด้วยนะครับคุณก็จะสามารถมีระบบธุรกิจรองรับโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเพียงคนเดียวนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นคอขวดของธุรกิจคุณเองอยากโตยอดอยากมีทีมไลฟ์สดช่วยนะครับอยากมีทีมทำคอนเทนต์ช่วยนะครับอยากมีทีมคิดคอนเทนต์โดยตรงมีแอดมินตอบแชทมีทีมบริหารจัดการแพ็คออเดอร์หลังบ้านอย่างเป็นระบบโดยที่ไม่ต้องมารวมอยู่ที่คุณคนเดียวคุณจะออกแบบโครงสร้างนี้ให้กับองค์กรได้อย่างไรโค้ชบีมีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับแล้วบอกด้วยนะครับว่าคุณต้องใช้ซอฟต์แวร์ของเจ้าไหนเข้ามาช่วยคุณจัดการคุณถึงจะทำได้อย่างมีระบบถ้าคุณสนใจนะครับคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สสอนสด2วันเต็มๆนะครับซึ่งโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่18และวันอาทิตย์ที่19มกราคม2568นี้นะครับเรียนกันตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะครับที่กรุงเทพนะครับโรงแรมวาเรียถนนสุขุมวิทซอย24และในวันเรียนวันนั้นนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องนะครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีในวันนั้นเอาไว้ด้วยให้คุณสามารถกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุและพิเศษยิ่งไปกว่านั้นใครลงเรียนคอร์สนี้กับโค้ชบีนะครับคุณได้รับสิทธิ์ในการโทรปรึกษาโค้ชบีได้ตลอดชีพเลยนะครับและยังแถมคอร์สยิง ad Facebook แบบออนไลน์นะครับแถมคอร์ส TikTok แบบออนไลน์และแถมคอร์สสอนสด TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านนะเนี่ยแถมให้คุณไปฟรีๆด้วยครับถ้าเกิดคุณลงเรียนคอร์สนี้นะครับชื่อคอร์สอีกทีนะครับว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นยอดขายยังไงให้ได้100 ล้านต่อปีโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเพียงคนเดียวแต่มีระบบบริหารจัดการที่รองรับอย่างชัดเจนถ้าสนใจคอร์สนี้ทักแชทก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบี ได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 290,000 คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์